เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนาย Ananmoney นะครับขอให้ทุกคนเป็นธรรมดานะครับผมวันนี้มาพูดถึงตัว SunSwap ของตัว Justin Sun นิดนึงนะครับผมเอาจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเวลานี้ผมค่อนข้างที่จะเซ็งเป็ดกับ Justin Sun เหมือนกันนะครับผมก็ ถ้าเรามองถึงค่า fee ที่เกิดขึ้นนะครับผมของตัวswap ที่เกิดขึ้นนะครับผมถามว่าคุ้มค่าไหมบอกนะครับผมแบบเต็มปากเต็มคำเลยนะว่า มันโคตรไม่คุ้มค่าเลยนะครับผม ใช่ฮะคุณฟังผมผิดครับแม่งโคตรไม่คุ้มค่าเลยนะครับผม ค่า fee ที่เกิดขึ้นนะฮะ 47 จุดทรอนนะครับผม ก็คือมากกว่าหลาย ดอลลาร์นะฮะ ถามว่าคุ้มค่าไหมที่ผมแลกกลับคืนมานะครับผมบอกเลยไม่คุ้มนะฮะ โคตรไม่คุ้มอย่างแรงอะครับผม ถ้าถามว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้คืออะไรนะครับผมก็ต้องบอกนะฮะให้ชัดเจนว่าเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์นะครับผมจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ค่อยอยากจะทำให้ไอ้นี่เท่าไหร่นะฮะแต่ ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ผมอยากจะทำออกมาอยู่แล้วนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างนะที่เราสามารถที่จะทำได้หรือแก้ไขได้นะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็จะทำให้เรา สามารถที่จะปรับเปลี่ยนประยุกต์นะครับผมเอามาใช้งานได้เรื่อยๆนะฮะในอนาคตนะครับผม อันนี้ทำให้ดูนะฮะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็อย่าไปใช้งาน SunSwap นะครับผมเพราะว่าโปรเจกต์แม่งเชี่ยมากนะครับ โคตรเศร้าอ่ะนะผมทรายไม่ได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผม swap ดูนะ โค้ชนะครับเนี่ย <laughs> เหรียญที่ผมไอ้นี่ปุ๊บผมได้ต่ำกว่าที่ผมคิดไว้นะครับเยอะเลยนะฮะก็อยากจะให้แบบทุกท่านนะครับผม ตั้งสติให้ดีนะฮะในช่วงเวลานี้แล้วก็เอาจริงๆแล้วใน Tron เนี่ยก็มันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับผมบอกอย่างนั้นเลยนะเพราะว่า มันไม่ค่อย decentralize อย่างที่เราต้องการขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ ระบบระเบียบของมันก็ค่อนข้างที่จะแย่นะครับผมอย่างเช่นค่า fee ที่ค่อนข้างแพงมหาศาลนะครับผมตั้งแต่ กด approve เข้าไปนะครับผมแล้วก็กดปิดแลกเปลี่ยนนะซึ่งมันแทบจะไม่คุ้มค่านะครับผมในการ แลกเปลี่ยนหรือกระจายเงินนะครับผมอันนี้ผมบอกให้ทราบนะครับผมให้มันเข้าใจตรงกันนิดหนึ่งนะครับผมเพราะบางคนอาจจะไม่เข้าใจตรงกันนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับผมปัจจุบันนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะ เราบอกได้คำเดียวครับผมว่ามันค่อนข้างไม่ work นะครับผมยังไงก็ตามสำหรับใครที่ใช้ Tron นะครับผมก็ไม่ว่ากันนะฮะเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับผมซึ่งเอาจริงกิจกรรม Tron ที่ผมเอา มาใช้งานเนี่ย8เหรียญนะครับผมแม่งเหลือ9เหรียญนะโคตรโคตรใช้คำว่าอะไรเดีย โคตรระยำตำบอลเลยนะครับผม ก็ แล้วมี bandwidth ด้วยนะครับที่เกิดขึ้นนะ energy ด้วยซึ่งยิ่งนับวัน Tron ก็ยิ่งแบบ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้บอกเตือนไว้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาใช้จ่ายผ่าน Tron นะครับผมหรือว่าทำอะไรผ่าน Tron สักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ พยายามตั้งสติให้ดีนะครับผมแล้วก็พยายามมองด้วยว่าภาพรวมในการใช้งานของ Tron ของเราเป็นยังไงนะครับผมเพราะเอาตรงนะ พูดจากใจเลยนะครับผม Tron แม่งเหี้ยมากนะฮะ <laughs> คือต้องบอกก่อนนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้ Tron มาระยะใหญ่ๆระยะหนึ่งนะฮะถามว่าดีไหมผมรู้สึกเฉยๆกับ Tron นะครับผมแต่ บางครั้งเนี่ยมันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตย้าย Tron นิดนึงนะครับผม ย้ายเสร็จก็ลบทิ้งนั่งนะครับผม อย่างเงี้ยเราส่งไปถามว่าเร็วไหมผมว่า ไม่ค่อยเร็วสักเท่าไหร่นะผมคิดอย่างนั้นนะครับผม เดี๋ยวนะ ไอ้ เชี่ย address ปุ๊บโอเค next max send 1.1 คือถ้าเราเอา เดี๋ยวลองดูความเร็วนะครับผมใน transaction ที่เกิดขึ้นนะ ถามว่าเร็วขนาดไหนผมบอกนะจากใจเลยนะครับผมบอกว่าแม่งช้าชิบหายเลยนะ <laughs> แต่แน่นอนอยู่ที่คนชอบนะครับผมในการใช้งานก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับผมเอาจริงๆแล้วสำหรับผมผมไม่ได้รู้สึกว่า Tron ดีขนาดนั้นนะครับผมโดยส่วนตัวนะต้องบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูพอมาถึงเสร็จปุ๊บอันนี้ขอเปลี่ยนหน่อยนะครับเปลี่ยน Tron เป็นตัว BUSD หน่อยเอามาทำอย่างอื่นดีกว่าแม่งคุ้มค่ากว่าเยอะเลย ความเร็วก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับต้องบอกก่อนเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ย Tron เร็วนะครับ Tron ไม่เร็วนะฮะ Tron ช้ามากนะครับผม เดี๋ยวรอมาถึงลองดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมจากการที่ผมรีเช็คนะครับณปัจจุบันนี้ ในอนาคต Tron จะขึ้นไหมก็มองว่า Tron จะขึ้นนะฮะแต่คิดว่าไม่น่าจะเยอะขนาดนั้นนะครับผมโดยความรู้สึกส่วนตัวนะแล้วก็จริงๆแล้วในส่วนของ Tron นะครับ Tron Coin นะถ้ามองถึงอดีตของ Justin Sun แล้วลองย้อนกลับไปดูนะครับผมก็มองว่าการลงทุนใน Tron อ่ะมันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับผมต้องบอกก่อนนะ แต่แน่นอนอ่ะคนก็จะมีคนชอบมีคนรักมีคนชอบแตกต่างกันไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยประวัติ Justin Sun กันนิดนึงนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าอาจจะไม่ตรงใจใครหลายคนสักเท่าไหร่นะครับผม ถามว่าทำไมแต่ก่อนไม่ขุดประวัติขึ้นมานะผมเอาจริงอ่ะผมเป็นคนชื่นชอบ Justin Sun <laughs> แต่แน่นอนอ่ะผมโอเคผมเข้าใจใน ความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะผมว่าโปรเจกต์ที่มันไม่ดีจริงๆเนี่ยมันก็คือไม่ดีนะอันนี้ผมเปลี่ยนมาแล้วนะผมเป็นเข้ามาแล้วดูความเร็วจากการโอนในตัว Tron นะครับผมมา โอ้ต้อง max 300ด้วยไอชิบหาย หนักใจจัง แต่ก็ไม่เป็นไร เราไอ้นี่ก็ได้ซื้อมาใส่ไป ไม่ max 300ขายไม่ได้เลยนะประเด็น น่าหงุดหงิดใจจริงๆ Sell limit มันขายได้เท่าไหร่วะ เอ้า นี่ไงมา อ๋อต้อง10ใช่ไหม น่าหงุดหงิดใจจัง โอเคก็มันปกติอยู่นะผมในการที่จะเข้าซื้อนะ คือ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมจะเอาทรอนมาขายแลกเป็นลูน่านะครับผมจริงๆลูน่ามองราคาจากปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะประมาณ 0.0 0.01 นะฮะโอกาสจะมาถึงได้ก็มีโอกาสอยู่นะครับผมแต่ ก็บอกกันเลยนะฮะว่าไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะเพราะว่าบอกอันนี้เป็นความชอบ <laughs> ความชอบส่วนตัวล้วนๆนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวขอย้าย future ของตัวเองแป๊บนึง ฮะ เดี๋ยวนะทรอนมันซื้อเท่าไหร่วะ ไม่ใช่1เดี๋ยวต้องเป็น3เพราะว่าถ้าเราขายไปมันต้องเพิ่มโอ้ไม่ใช่3ต้องประมาณ5 10เอาเดี๋ยวนะเอา10ประมาณนี้แหละกำลังได้อยู่ โอเค เอาเปิดมาสัก10แล้วกันเลย confirm แล้วกัน โอเคย้ายเหรียญหน่อยละ โอ้โห ความคุ้มค่าของเหรียญกูแม่งต่ำเตี้ยเลียดินขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ซื้อ market แล้วกันเร็วหน่อย ไอ้ชิปหายแม่งไม่ถึง10อีกโอ้ยกูจะบ้าตาย <laughs> ปวดหัว หัวจะปวด บ้าบอ 0.071 10โอเคโอเคได้ได้ได้ <laughs> ได้เลย เพิ่มอีกนิดก็ได้ไม่เป็นไรโอเคผมได้ หงุดหงิดใจจริงๆ ขี้เกียจย้ายนะครับเอาจริงสำหรับผม โอเคเอาอีกสักหนึ่งเอา โอเคเรียบร้อย เราก็จะได้ BUSD ประมาณ 20 นะครับผมเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าเทรด Luna ณ ปัจจุบันนี้ผมอยากจะให้ไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะ เพราะว่าดูจาก ระยะ ในการเทขายนะครับผมแม่งเป็น trillion แล้วนะครับผม billion ช่วยอะไรแม่งไม่ได้เอาจริงๆนะ ถามว่าซื้อไปเพราะอะไรนะ ผมก็บอกเลยว่า ผมซื้อไปเพราะผมนั้นชอบมัน ใช่ที่ไหนล่ะ บ้าบอ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้ย ครั้งหนึ่งในชีวิตที่มีลูน่านะครับผม2 ล้าน จิตใจเขาสุดยอดอะ ถ้า2ล้านนี่ก็จะเป็น100 BUSD นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน เอาแค่นี้ก็พอมั้งเนาะ จิตใจแบบจะได้แบบไม่บอบช้ำมากนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาเก็บสะสมไว้ก็มาไอ้นี่ได้มาดูได้นะครับผมแต่แน่นอนไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพูดถึงทรอนนะครับผมแล้วก็เราจะไอ้นี่กันนิดนึงนะฮะใช้คำว่าการบริหารกับทรอนนะครับผม ตอนนี้ก็รอนิดหน่อยนะครับผมน่าจะร่วงอ่ะผมคิดว่าน่าจะร่วงลงมาอีกนะครับผมแล้วรอช้อนตอน0 5ตัวนะฮะมีโอกาสไหมครับถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสนะครับเพราะเราเห็นมาแล้วนะครับ0 5ตัวที่เกิดขึ้นนะครับผมมีโอกาสขึ้นไหมก็มีโอกาสขึ้นเหมือนกันนะครับผมของตัวลูน่านะปัจจุบันนี้คนที่ถือครองไว้ก็อาจจะ เจ็บปวดหัวใจนะผมเจ็บช้ำหัวใจนะก็ต้อง ทำใจนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ